สวัสดีครับ ช่องเราจวดด้วยครับมื่อนี้เฮาสิไปเอาห้างมิม มากับ
ขารัว มาขารัว
มากับบักพานขี่ด้วยครับ
ขารัว
บ่เป็นตาสิแตกบักนี้ <laughs>
ขารัวเนาะ
นะครับ มันอยู่ปลายบักม่วงหมดนะครับ วันนี้เรามาเอามิมนะครับ ดู เป็นวันวันวันนี่
เอาเอ็ม
สูงครับ
อ๋อนี่ยูทูบ
ใช่เหรอ กูมันบ่ไปเลยนี่ โอ้ลมพัดว่ะ เห็นบ่วิธีการเป่าอ่ะ นี่นะครับได้มาแล้วนะครับ สดๆเลยนะครับเนี่ย เบิ้งเอาเบิ้งเอาเออครับผม
อ๋อรออยู่หันละ
อันนี้เขาก็ได้มาแล้วด้วยครับนี่ กับบักบ่เป็นตาสิแตกคือเอาครับ
ขารอมาขารอ มาขารอ
<laughs> ได้มาแล้วห้างหนึ่ง โอเคครับผม เราจวดครับผมครับผม หลังจาก เขาได้เดินสำรวจป่านะครับ
เก็บไปห้างหนึ่งแล้ว
พออีกห้างหนึ่งแล้วครับผม คือเอาครับบ่เป็นตาสิแตก
มาขารอขารอครับ
นี่ครับ ห้างสวงเฮาอยู่พุ่นครับ กำลังเดินพันไปกับนายพันบ่เป็นตาสิแตกครับ
มาขารอดิร้านนี่แหละครับ
นายพันบ่เป็นตาสิแตกนำทางมาเลยครับ ห้างสองของเฮานะครับ <coughs> มาเนี่ย นี่มันมาหาขี่รถเหรียญซื้อ ว่าห้างเม่มอีหลีวะนี่ไหมโอ้
ขั้นนี้นะครับบอกเลย
เป็นกับน้ำขวดหนึ่งเลยครับน้ำอิหยังวะ กินน้ำก้อนมาน้อง
โอ้ยพอไหวพอไหว
ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวห้องสิขึ้นไปเบิ้ง โอ้สูงตัวไปเลยพี่น้องตกมาตายเลยนี่ครับ <laughs> กับคบเพิ่งนะครับคบเพลิงคู่ใจ ไปรอติดตามครับ ตอนต่อไป นี่นายพรานเขาขึ้นไปเลยครับ ซื้อหยังว่าซื้อซื้อนายพรานว่าเป็นแต่สิแตกคนนี้ไหม
สี่ขารอเถอะคือ มันรอสี่ขารอเถอะ
ห้างมันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ไปมอหอดผ่านห้องเล่นวิธีตัดเลยครับ มันอยู่ไกลคักปวด มัน ยัน งานผ้าหักครับเนี่ย นะครับห้างมัน ไกลแล้วครับไกลแล้ว ครับผม เลาะจวดครับ นี่เด้อครับห้างที่สอง ได้มาแล้วครับผม ครับผม กับนายพันคือเก่าครับบ่เป็นแต่สีแตกครับ
โอ้ย
นี่ครับ สุดรองเฮา
มาขารัวเหมือนมาขารัว
นี่ครับ โอ้ห้างไงเลยครับพี่น้องห้างนี้เบิ่งดู นะ
ไปไปเอาอยู่ข้างหนึ่งดิ
นี่ครับ ยังไงครับผม รอติดตามห้างต่อไปครับ นายพันเฮาว่า ผู้ใส่นายพัน
มีอีกมีห้างมีอีกห้างครับ
ผู้ใส่นายพัน
นี่อยู่ ต้นลามนี่ครับเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ
ติดตามครับตอนต่อไปครับผม
ตอนนี้ก็ขอเตะชั้นนี้นะครับ
รอจวดครับผม
ว่าไง
ครับ ระว่างจะไปห้างที่สาม
หนาว
นายพานห้องว่า เวียกกินน้ำจักหน่อยก่อนพะนะ โอ้ยวันคือห้างสูงเติมครับพี่น้อง เวียกกินน้ำก่อนพะนะ ห่อน้ำเย็นมาก <laughs> เมื่อยแห้งไปแล้ววะ <laughs> เมื่อยแห้งโอ้นายพานกินกินกินแม่ไปเอาอีกข้างหนึ่ง เห็นหางสัน นายพันโอเคครับเดี๋ยวถามเบิ้งห้างต่อไปครับผม ครับผม พอแล้วครับ ห้างที่สามครับ เพื่อครับบ่เป็นตะสีแตก <laughs> มานี่
เอ้ยขึ้นด้วยเอาขึ้นด้วยเจ้าขึ้นด้วย
ห้างสาม
เอาขึ้นขึ้นมัน
นี่ครับห้างสาม
เดี๋ยวฟัง
เห็นบ่โอเค
เอ้ยขึ้นไม่ได้ป่ะเบ้ขึ้นไปช่วยเลย
ใช่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ โอ้นี่นี่นี่ครับเห็นแล้ว ครับผมนี่นายพราน คนเก่า
เฮ้ยพวกขึ้นมันโจดิ
บ่เป็นตาสีแตกคือเก่านี่นี่นี่
เอ้ยไปขึ้นได้มัน
ครับผมรอติดตามครับ ครับผม นี่ครับ
มันก็เป็นห้างอีก
ห้างที่สาม
มันเป็นห้างเดียว
นี่ครับ กำลังสิเอาครับ รอติดตามตอนต่อไป
คลิปในเพียงเท่านี้นะครับนี่ห้างที่สามของห้องที่ได้มาเลยครับ อีกสองห้างนั้นเป็น พ่อแม่เอาไปแล้วครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ลอจวดด้วยนะครับ
<laughs>